ไปเที่ยวไต้หวันทั้งที ใครอยากพักผ่อนชิลๆในที่พักสวยๆ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่พักสวยใกล้หมู่บ้านโบราณจิ่วเฟิ่นให้นะ ทริปนี้เราเช่ารถขับจากไทเปไปค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาขับรถเที่ยวไต้หวันเลย ขับรถที่ไต้หวันก็ไม่ยากนะ แม้จะขับคนละฝั่งกับบ้านเราก็เถอะ แถมใช้เวลาเดินทางจากไทเปไปจิ่วเฟิ่นแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ โดยทริปนี้เราจะพักกันที่ Daybreak เป็นโรงแรมใกล้ Jiufen old street ที่มีห้องพักไม่เยอะมาก แต่ก็มีถึง 2 ตึกเลยทีเดียวสำหรับห้องพัก type ที่เราเลือกจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ใครที่อยากดูวิวสวยๆ แนะนำฝั่งนี้จะดีกว่า เพราะอีกฝั่งจะมีเสาไฟฟ้ามากั้นสายตา และล็อบบี้สำหรับเช็คอินก็จะอยู่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ แค่วิวตรงล็อบบี้ก็สวยอลังแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ที่พักที่จิ่วเฟิ่นนะคะ ชื่อ Daybreak
ใช่
เป็นที่พักที่คิดกันมาประมาณ 2-3 คืนว่าจะพักดีไหม เพราะว่าราคาคืนละ
อืม
7,000 แต่ว่าวิวดีมาก วิวแบบว่าเป็นวิวทะเล เห็นเป็น layer ภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
เดี๋ยวจะ insert บรรยากาศห้องพักให้ดูดีกว่า เผื่อใครแบบว่าตั้งใจอยากจะมาพักที่จิ่วเฟิ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วหาที่พักสวยๆมาแบบชิลๆอ่ะ ไม่ได้มาเที่ยวแบบบุกทะลวงมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ห้องพักของเราจะเป็นแบบ sea view ค่ะ สามารถมองเห็นวิวทะเลได้เต็มสองตาเลย แถมมีมุมให้นั่งจิบชามองวิวชิลๆ หรือจะเปลี่ยน feel ไปแช่อ่างมองวิวก็ฟินไม่แพ้กันค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้ครบครันเลยนะ มินิบาร์พวกขนมขบเคี้ยวทั้งหลายและน้ำอัดลมในตู้เย็นก็กินฟรีได้ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ที่ทำให้เราตัดสินใจมาพักก็คือวิวด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มองด้วยตาสวยกว่าในคลิปมากเลยนะ เห็นเป็นวิวทะเลกับภูเขาที่ซ้อนกันเป็น layer จริงๆดูแล้วใจฟูใจฟูสุดๆไปเลยค่ะ
วันที่เรามาพักก็คือวันพ่อไต้หวัน
วันนี้
เขาก็เลยให้เค้กฟรีมาเว้ย
สำหรับใครที่พาพ่อมา
ไม่ใช่ไหมล่ะ
หรือ
ก็โอเคนะ ตอนแรกคิดนานเพราะว่ารีวิวมันไม่ค่อยรีวิวมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละ
รีวิว
แต่ว่าคนมันก็บ่นเยอะเหมือนกันว่าแบบว่าบริการไม่ค่อยดี เขาก็คิดหนักเว้ยว่าจะมาพักดีไหมวะ
เออ
สวยไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาก็โอเคนะ เพราะว่าพนักงานก็พูดจาดีอะ
อืม ใช่
พนักงานก็แนะนำดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวพักอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วคืนนี้ออกไปข้างนอกต่อ
ใช่ เราถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปเดิน Jiufen เพราะว่าตรงเนี้ยสามารถเดินไป Old Street ได้เลยอะ
อืมใกล้มากขึ้นบันไดไปนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวเอง
นิดเดียว ขึ้นบันได
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
หอบแบกเลยจ้า คือมาไต้หวันหน้าร้อนนะทุกคน แบบว่าร้อนกว่าไทยนะ
เออ
คือแค่เดินไปซื้อของเซเว่นนะมันต้องขึ้นบันไดอย่างเดียวใช่ปะเพราะมันเป็นจิ่วเฟินนะนึกสภาพดิ
อืม
ก็คือเหงื่อโซมกาย กลับมาก็ต้องอาบน้ำเด้อ คือเหมือนไปเซเว่นแค่ไปเซเว่นก็คือเหมือนไปออกกำลังกายอ่ะ
เออใช่
เออ
พอฟ้าเริ่มมืดเราก็เดินไปเที่ยว Jiufen old street กันค่ะ อยากจะบอกว่าที่พักของเราใกล้ old street มากเลยนะ เดินมาแป๊บเดียวเอง จริงๆเราเคยมาที่นี่แบบ one day trip จากไทเปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นอยู่ดึกไม่ได้เพราะต้องรีบกลับ แต่คราวนี้ดึกแค่ไหนก็ยังเดินเล่นได้แบบชิลๆ นี่แหละนะข้อดีของการนอนค้างที่จิ่วเฟิ่นสักหนึ่งคืนจะดึกแค่ไหนแต่ที่นี่ก็ยังคึกคักไม่เปลี่ยนเลยค่ะ โดยเฉพาะมุมไฮไลท์ตรงโรงน้ำชา ยังมีคนรอถ่ายรูปกันเยอะอยู่เลย ก็นะ นี่มันมุมฮิตอะเนอะ คนก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาละค่ะ นอนหลับสบายทั้งคืน ตื่นมาดูวิวตอนเช้าให้สดชื่นแล้วไปกินอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ อาหารเช้าที่นี่จะเสิร์ฟที่ตึกฝั่งตรงข้ามนะ จะมีมุมบุฟเฟ่ให้ตักอาหารง่ายๆ เช่นขนมปัง สลัดและคอนเฟกต์ส่วนจานหลักเขาจะถามเราตั้งแต่ตอนเช็คอินแล้วค่ะว่าจะรับเป็นเมนูอะไร เราสั่งเป็นสเต็กไก่มา อิ่มกำลังดีเลย ก่อนถึงเวลาเช็คเอาท์ก็ขึ้นมานั่งดริปกาแฟจิบพลางดูวิวชิลๆอีกสักพัก จะได้มีแรงตื่นเต็มตาเพื่อไปเที่ยวที่ต่อไปกัน
นี่คือทางไปลานจอดรถของเรา นี่คือที่จอดรถ
ถ้าสมมุติว่า Google Translate แปลถูก 200 ก็คือราคาที่เราต้องจ่าย
ตอนหนึ่งคืนเหรอ
ใช่ ไม่รู้
800อาจจะเป็น
800 คือรถบัสเว้ย
รถบัส800ของเรา200หรือเปล่าต้องมาลุ้นกัน
ถ้าใครเช่ารถขับมาก็สามารถเอารถมาจอดที่ลานจอดรถอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยนะ วิธีการก็ง่ายๆ สามารถขับรถเข้ามาจอดได้เลย แล้วค่อยจ่ายตังค์ตอนจะเอารถออกด้วยการเดินไปจ่ายที่ตู้อัตโนมัติ ให้จำเลขทะเบียนรถของเราไว้ด้วยนะ เพราะต้องกดเลขทะเบียนก่อน จากนั้นค่อยเลือกว่าจะจ่ายเงินด้วยวิธีไหน เงินสดหรือบัตรเครดิต พอจ่ายเสร็จก็สามารถขับรถออกไปเที่ยวยังจุดหมายต่อไปได้เลย ถ้าใครชอบคอนเทนต์เที่ยวของเรา ฝากติดตามคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะ